ต่อไปอาจารย์ก็จะพูดถึงในรายละเอียดของงานอดิเรกนะคะ ประการแรกเลยนะคะอาจารย์ก็จะพูดถึงในเรื่องของ การร้องเพลงหรือเล่นดนตรีนะคะจริงๆแล้วเป็นไงคะในสังคมปัจจุบันนะคะเป็นที่นิยมมากๆเลยโดยเฉพาะการร้องเพลงนะคะ รู้สึกว่าเราจะ ร้องกันได้ในทุกกลุ่มวัยเลยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเองเนี่ยถ้าท่านร้องก็จะรู้สึกว่าท่านก็รู้สึกมีความสุขนะคะแล้วตอนนี้เวทีสำหรับการประกวดแข่งขันก็มีมากขึ้นด้วยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโปรแกรมนะคะมีเครื่องดนตรีมีโปรแกรมที่จะทำให้เป็นไงคะเสียงของคนร้องเนี่ยไพเราะมากขึ้นนะคะบางทีเรายังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะเวลาเราพูดออกมาเนี่ยนะคะเวลาเราพูดออกมาเสียงเราไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่เวลาเราไปร้องเพลงโดยใช้โปรแกรมช่วยทำไมแบบเพราะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเราให้ผู้สูงอายุได้ใช้โปรแกรมแบบนี้ก็ได้จะทำให้ท่านมีความสุขนะว่าเอ๊ะทำไมท่านเสียงไพเราะนะคะอันนี้ก็เป็นงานอดิเรกที่สามารถแนะนำนะคะให้ผู้สูงอายุทำได้นะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีแหล่งสอนโรงเรียนสอนร้องเพลงนะคะหรือว่าจะร้องใน YouTube ก็ได้นะคะฝึกใน YouTube ได้ทางนั้นเลยก็เป็นวิธีการผ่อนคลายความเครียด แล้วก็สร้างความสุขในชีวิตของผู้สูงอายุได้อย่างดีเลยนะคะแต่ก็คือท่านก็ต้องชอบด้วยนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ชอบร้องเพลงเนี่ยก็จะพบว่าเขาก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะ พอไปได้อะนะคะถ้าใครที่เขาคิดว่าเสียงเขาไม่ไหวเขาไม่มีทักษะไม่มีเทคนิคเลยเขาก็จะไม่ชอบต่อไปงานอดิเรกอีกอันหนึ่งนะคะ อีก งานหนึ่งก็คือการปลูกต้นไม้นะคะการปลูกต้นไม้นี่ก็ เป็นงานอดิเรกที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าเป็นไงคะการปลูกต้นไม้เนี่ยกว่าจะปลูกต้นไม้ได้เนี่ยเราจะต้องเอาใจใส่นะคะเริ่มตั้งแต่เป็นไงคะศึกษาพันไม้นั้นชอบแดดชอบร่มนะคะชอบดินอย่างไรนะคะชอบน้ำไหมนะคะเราจะต้องเป็นไงกว่าจะโตเราก็ต้องพิถีพิถันเอาใจใส่มีแมลงไหม นะคะต้องทำที่บังแดดไหมต้องเพาะกล้าก่อนไหมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราต้องดูแลให้ถูกวิธีเราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของความเอาใจใส่มีความเอาใจใส่ถ้าเราเอาใจใส่ต้นไม้ได้เราก็เอาใจใส่คนได้อันนี้ก็เพาะบ่มนิสัยที่ดีนะคะ เขาบอกว่าจะช่วย ฝึกความรับผิดชอบด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรับผิดชอบต้นไม้ของเราให้เจริญงอกงามนะคะ คนที่ปลูกต้นไม้ก็ต้องรับผิดชอบดูแลต้นไม้ให้เจริญงอกงาม ก็กลายเป็นความรับผิดชอบที่เป็นนิสัยติดตัวไป นอกจากนี้เป็นไงคะ พอปลูกต้นไม้เติบโตนะคะ ก็ภาคภูมิใจนะคะ ออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีพลังนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ปลูกต้นไม้สำเร็จ ถ้าทำอย่างอื่นก็น่าจะสำเร็จได้เช่นกันอะไรเงี้ยนะคะ และปลูกต้นไม้ก็ยังคลายเครียดนะ เวลาเรายุ่งๆเราก็ไปปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ทำให้เราแบบว่าไม่เอา จิตของเราไปผูกอยู่กับงานหรือว่าสิ่งที่ เรายุ่งๆนั้นนะคะ ก็เบี่ยงเบนความสนใจได้ก็ไม่เครียดนะคะ อีกอันหนึ่งก็คืออากาศบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่า ต้นไม้นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ายิ่งต้นไม้เยอะทำให้อากาศของโลกของเราบริสุทธิ์มากขึ้น มีบรรยากาศที่ดีด้วยนะคะ ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยมีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ปลูกในระเบียงปลูกที่ไหนได้หมด ปลูกในคอนโด ปลูกในไหนได้หมดเลยเดี๋ยวนี้ต้นไม้ไม่จำเป็นต้องใช้ดินอีกต่อไปแล้วถูกไหมคะ ท่านทราบอยู่แล้ว ทำให้กระปรี้กระเป๋านะคะ เพราะว่าการปลูกต้นไม้ทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ก็เผาผลาญพลังงานมากขึ้นนะคะนำไปสู่เป็นไงคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ได้แสงแดด ทำให้จิตใจสงบนะคะ เพราะว่าเป็นไงคะ มีสมาธินะคะ ใจเย็นอดทนรอคอยในการที่ต้นไม้จะเจริญงอกงามมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วที่สำคัญคือเป็นไงคะ สามารถเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ เพาะพันธุ์ขายนะคะ ปัจจุบันเนี้ย มีต้นไม้อะไรนะที่เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ก็สามารถจะมาเพาะพันธุ์ทำเป็นอาชีพหลังเกษียณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งอาชีพหลังเกษียณเนี่ยผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องทำนะคะ เพราะว่ายิ่งในรายที่ ไม่มีการเตรียมความพร้อมมาก่อน ที่จะเข้าสู่ผู้สูงอายุเนี่ย จะทำให้ ชีวิตที่อยู่เหลือหลังเกษียณเนี่ย มันยาวนาน ทีนี้ถ้าไม่ได้เตรียมตัวในการที่จะเข้าสู่สูงวัยอย่างมีคุณภาพเนี่ย ก็จะทำให้ปัญหาเกิดขึ้นมากมายเลย เป็นสิ่งที่เราพูดกันมากในปัจจุบันนี้ก็คืออาชีพหลังเกษียณนะคะ หลายท่านบอกว่า เอ้า เกษียณแล้วจะทำอะไรอีก แล้วก็ทำมาเยอะแล้ว ในท่านที่ทำเยอะแล้ว ท่านพร้อมแล้ว โอเค ท่านไม่ต้องทำนะคะ แต่ในคนที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยอะนะคะ เงินออมในสมัยที่ทำงานเนี่ย ก็ไม่มี มีไม่เยอะ แค่จะใช้ก็ยังไม่พอเลย แล้วจะเอาเงินออมที่ไหน เพราะนั้น ในช่วงที่ท่านเกษียณเนี่ย แน่นอนท่านจะต้องหาอาชีพหลังเกษียณนะคะ เราที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ที่จะแนะนำท่านด้วยว่างานอดิเรกที่เป็นอาชีพเสริมได้แล้วก็สร้างรายได้ให้ผู้สูงอายุได้เนี่ย จะมีอะไรนะคะก็สามารถแนะนำท่านได้เลยนะคะ งานอดิเรกอีก ประการหนึ่งก็คือการอ่านหนังสือนะคะการอ่านหนังสือมีประโยชน์อย่างไรก็คือเป็นไงคะทำให้รู้สึกมีความสุขสนุกเพลิดเพลินผ่อนคลายความตึงเครียดยิ่งเป็นหนังสือที่เขาชอบใช่ไหมคะอย่างเช่นบางคนชอบหนังสือ ตลกนะคะผ่อนคลายบางคนชอบสารคดีซึ่งแตกต่างกันไปนะคะหนังสือตลกก็ทำให้ได้หัวเราะเห็นไหมคะเราก็พูดกันมาแล้วว่าหัวเราะเนี่ยดีอย่างไรนะคะหนังสือบางประเภทก็ทำให้คิดได้ฝึกสมองเห็นไหมคะก็ป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ ทำให้มีความรู้ฉลาดขึ้นนะคะแล้วความรู้นี้ก็สามารถเอาไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะพออ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยนะคะก็ เราจะสังเกตเห็นว่าคนที่อ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรออกมาก็จะน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาเนี่ย มีข้อมูลมากมายก่ายกองแล้วเป็นข้อมูลที่ พิสูจน์มาแล้วเชื่อถือได้ผู้สูงอายุก็ถ้าเป็นมีลักษณะแบบนี้ก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุที่มีภูมิรู้นะคะเป็นปราชญ์ ชาวบ้าน นะคะเป็นปราชญ์สังคมที่สามารถถ่ายทอดให้ลูกหลานนะคะเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างทำคุณประโยชน์ให้กับ ลูกหลานได้อย่างดีนะคะเพราะว่าอ่านมากรู้มากนั่นเองนะคะรอบรู้ทันเหตุการณ์นะคะรู้ความเป็นไปของสังคมปัจจุบันว่าจะปรับตัวอย่างไรโดยเฉพาะปรับตัวในสถานการณ์ที่ บางทีมีวิกฤตนะคะของหลายๆอย่างของโรคระบาดของทุกสิ่งทุกอย่างของสภาพเศรษฐกิจที่ต้องแข่งแย่งดิ้นรนนะคะชีวิตบั้นปลายเนี่ยจะทำอย่างไรให้สู่สมดุลของชีวิตให้มากที่สุดนะคะถ้าผู้สูงอายุอ่านหนังสือก็จะปรับตัวได้ทันต่อเหตุการณ์นะคะ ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีนะคะทีนี้การอ่านหนังสือที่สำคัญก็คือเป็นไงคะ ยิ่งอ่านมากก็ยิ่งอ่านได้เร็วใช่ไหมคะมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการอ่านนะคะอ่านคนปกติอ่านได้ นาทีละ สมมุติว่านาทีละ5หน้าแต่คนที่อ่านบ่อยๆอาจจะเป็นนาทีละ10หน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้คือสรุปง่ายๆก็คืออ่านหนังสือเนี่ยทำให้อ่านได้คล่องนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถ เข้าใจตรงประเด็นแล้วก็จับใจความในประเด็นนั้นๆได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานอดิเรกที่อาจารย์กล่าวมา ทั้งหมดนี้แล้วก็คิดว่ามันเป็นงานอดิเรกที่มีความเหมาะสมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุที่ผู้ดูแลสามารถแนะนำให้ผู้สูงอายุสามารถถือเป็นงานอดิเรกได้นะคะ